สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับพิมพ์เสมาหัวโตนะครับปีห้าแปดนะครับ นะครับหลวงพ่อเขียวพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะเสกนะครับเหรียญนี้ เป็นเนื้อตะกั่ว นะครับ หลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะท่านเป็นเกจิที่เสก หลวงพ่อทวดรุ่นหนึ่งนะครับ สองสี่เก้าเจ็ดนะครับวัดช้างให้ นะ จากนั้น ไม่มีตังค์ไปเช่าบูชาแพงๆก็รุ่นนี้ไม่ต่างกันนะฮะนี่ข้างหลังหลวงพ่อทอดนี่เขียวจานนะครับผม แล้วก็มีพิมพ์กรรมการนะแยกจากชุดกรรมการ นะเป็นรอยจานพ่อท่านเขียวนะครับผมเคยไปกราบท่านนะ รอยจานนี่จำได้เลยบางๆแล้วก็เป็นยันเนี้ยนะเป็นยันครูท่านนะครับยันนี้ มีหมายเลขนัมเบอร์ นะตรงนี้หมายเลข แปดเก้าหนึ่ง นะแปดเก้าหนึ่ง นะครับหลวงพ่อทวดนะท่านเป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะฮะเป็น เป็นพระในตำนานนะครับคนยุคปัจจุบันไม่เคยเห็นท่านนะนะไม่รู้ นะครับไม่เคยเห็นท่านเห็นหน้าท่านแต่เป็นเรื่องที่เล่าขานแล้วก็ท่านมาเข้าทรงนะครับพระที่มาส่งแต่ว่าวัตถุมงคลท่านเนี่ย นะครับแม้กระทั่งเก๊นี่นะครับยังป้องกันภัยให้เลยนะครับบางคนใส่หลวงพ่อทวดเก๊เกิดอุบัติเหตุ อุบัติภัยไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องที่แปลกใจเป็นเรื่องที่ฮือฮากันนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าแท้นะครับโดยที่เกจิที่เสกทันท่านยุคสองสี่เก้าเจ็ดก็พ่อท่านเขียวได้ก็สุดยอดแล้วนะครับนะครับ ร้านมีอยู่เหรียญเดียว นะครับร้านมีอยู่เหรียญเดียวนะครับพ่อท่านเขียวเป็นเกจิชื่อดังนะครับอาคมขลังนะครับ ว่ากันว่าท่านเสกพญาครุฑจนลอยได้เลยนะ แต่ไม่ธรรมดาปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับ นะ แต่เดี๋ยวนี้ท่านท่านเสกนะครับต่อไปก็จะเป็นวัตถุมงคลเป็นของที่หายากนะครับ รายการนี้มาพร้อมกลองเดิมๆเสมา เหรียญเสมาหัวโตสองสี่สองห้าครับสองห้าห้าแปดนะครับหลวงพ่อทวดนะครับ พระครูอนุศาสนกิจ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ นะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ